เมนต์ที่เคยใช้นะคะ Dove Hair Fall Therapy System วิเชื่อแล้วค่ะ เหมือนเพื่อนที่ Greyhound เลย
บี โอ แคล มีตัวยาแคลเซียมใช้สำหรับป้องกันโรคกระดูกพรุน บี โอ แคล จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ยาเพียแคมใช้ทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ถ่ายวิดีโอไหม ไม่วิดีโอกล้อง
รถนะครับ ไม่ใช่เตาอบ ติดฟิล์มกรองแสงไฮคูลสิครับ กันความร้อนสูง
ดีออกไซด์ Sugar Free ขับลม ลดแก๊ส อึดอัด แน่นท้อง ดีออกไซด์รสมิ้นท์ปราศจากน้ำตาล มีตัวยาไซเมทิโคน ขับลม ลดแก๊ส ดีออกไซด์
พ่อกับแม่สอนให้ผมเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน ผมรู้ว่าท่านทำงานหนัก ท่านทำเพื่อผมมาทั้งชีวิตจริง ๆ และนับจากวันนี้
จากนี้ตราบนานเท่านาน นับจากนี้
บ้านของเราครับ
ฉันทำเพื่อ
เพื่อทุกหัวใจ เพื่อทุกครอบครัว ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ยิ้มหน่อยนะ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอใส่ใจดูแลความฝันของคนไทยมาตลอด
ลื่นแล้วพื้น
เจ็ดสิบ ปี
ครีมนวดฝ่าเท้าออนสปา มากด้วยคุณภาพสารสกัดจากธรรมชาติ นวดฝ่าเท้าออนสปาเท่านั้น
ดำดำ เมื่อมีอาการไอ นึกถึงยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว แชมพูฟอเรสป้องกันผมหลุดร่วง ฟอเรสต้องใช้ถึงรู้
มันฉี่อีกแล้วนั่นน่ะ
ฉี่แล้ว
That's eleven-year-old Moshe Kai Kavelin
ลื่น ฉี่
ลื่น ฉี่
demonstrating some of the martial arts moves that have earned him numerous medals and trophies.
<laughs> ยืนไม่ขึ้นนะลูกอืมเปียกฉี่เหรอ
Like most kids, Moshe wants to be a lot of different things when he grows up.
มันยืนไม่ ขึ้นเหรอครับมันเปียกฉี่เหรอ
จริงๆมีคุณพิธีกรคนหนึ่งนะครับเรียนต่อปริญญาเอกอยู่นะครับแต่เห็นบอกว่ายากนะฮะ
อะอุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นเว้ยลื่น
ค่ะ
เปียกฉี่เหรอลูก
แล้วหลังๆดูวี่แววไม่ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะไม่รู้ยังไงว่าจะจบไม่จบอะไรยังไงแต่เอาข่าวนี้มาให้เนี่ยเป็นกำลังใจนะครับ
ลงเสร็จ
หนูน้อยอายุแค่
พออยู่แล้วเหรอ
สิบเอ็ดขวบเท่านั้นฮะชื่อว่าโมเช่ไคคาวาลินนะครับเป็นเด็กอัจฉริยะจริงๆครับสิบเอ็ดขวบนี่นะฮะปรากฏว่าจบด็อกเตอร์แล้วครับจบปริญญาเอกด้วยเกรด
เอ้ย เอาไหม ให้
สี่จุดศูนย์ศูนย์ครับเขียนมาสอนครับโอ้โหเกียรตินิยมนะครับเกียรตินิยมครับ
เอาปะ เอาปะ
สาขา astrophysics หรือว่าดาราศาสตร์นะครับแล้วก็
เอ้ยลื่นลื่นจีเว้ยลื่นจี
คว้าเกียรตินิยมมาแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่แบบโอ้โหมุ่งมั่นกับการเรียนแล้วจนใช้ชีวิตลำบากนะฮะดูสิครับยังร่ายรำศิลปะการชกลงตัวแล้วบอกว่า
อืม อุ้ยอุ้ย
วีรบุรุษของเขาเนี่ย ถ้าเกิดด้านวิชาการก็ต้องอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เจ้าของทฤษฎีทางด้านฟิสิกส์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทางด้านการ ป้องกันตัวเนี่ย นักบู๊บรูซลีบรูซลีฮะ คุณพ่อเป็นอิสราเอลครับ ซึ่งเป็นชาติที่ได้ชื่อว่ามีมีเรื่องของอัจฉริยะเยอะนะไอน์สไตน์ก็เชื้อสายทางยิวเหมือนกันนะครับ แล้วก็แม่เนี่ยเป็นไต้หวันฮะก็ดูน่า